สวัสดีจ้า สวัสดีช่องยายซ่านะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำความสะอาดรีสอร์ทสดเซงปลูกต้นไม้นะคะปลูกต้นไม้หลังวันแม่มือหนึ่ง ปลูกต้นไม้ พญาเตาออกมาก่อนแล้วพญาเตา มาที่รีสอร์ทนะจ๊ะเสริมสุขซื้อเป็นทางการเสริมสุข ซื้อเล่นๆรีสอร์ทสดเซง นี่นะจ๊ะทางเข้าค่ะ มาใส่บริการได้นะจ๊ะชั่วคราวค้างคืน ว่าเราไปอยู่เข้า ในเตา กินข้าวค่ะกินข้าว กินข้าวแล้วก็ไปเอ็ดเวียก เวียกกะหลายซะละเกิน
แฮม
<laughs> ทอดละลืม <laughs> สีไหม อันนี้ปลาหวานนะจ๊ะ
โอ้ยไปอ้างเขาเจ้า
เอา อันขันทอดบ่ใหม่มันก็จะงามก็หนีอยู่อันนี้ทอดแล้วก็บางยางมาปิดพัดลมกลับไปใหม่แล้วไหม
มันแม่
มีปลาหวานขายด้วยนะจ๊ะ
แมวแฮมหลีตัวนี้ <laughs>
ปลาหวานมันจะทอดยากจังหน่อยได้เพราะว่ามันมีความหวานแล้วมันจะใหม่ไว้ นี่เด้อันมันงามเขากระโชว์เนี่ยเป็นหยังนี่เด้ อันนี้งาม ผลิตภัณฑ์กินของเจ้าของกินเอง เหลืองทอดเหลืองงามค่ะ แผ่นละสิบบาทนะจ๊ะแผ่นละสิบบาทสั่งได้ค่ะ ถ้าเมื่อใดผลมันตกกะ อยากซาได้จังหน่อยเด้ออาจจะเป็นสองหรือสามมื้อ แต่ว่าถ้าเมื่อใดมันแดดกะบ่บ่ซา อันมันงามก็อ่างนะแม่ เจ้าเด้อ ส้มปลาไหม โอ้ยต้มสาคูไหมที่เสี้ยนแท้ ส้มปลาก็มีนะจ๊ะ ส้มปลาห่อละสิบบาทจ้า มาแข้งจะมาแข้ง ทอดปลาหวานแบบไม่ไหม้นะจ๊ะเพราะว่าลืม แซ่บกว่าเก่าเนาะฝีมือเมียเนาะ <laughs> กินแล้วจะไปปลูกดอกไม้ค่ะ หลังวันแม่เฮา ตัวมันงามก็มีอยู่นี่เด้ อันนี้แผ่นละสิบบาทนะจ๊ะ อันนี้ต้มผักยายสา ต้มใส่ซีอิ๊วขาว แจ่วบองก็มีเด้อ ปล่อยไว้แห้งเท่าไรแห้งแซ่บ อ้ายใหม่ครับผมพาลูกไปฉีดวัคซีน ยายสากับพ่อเตามารักษากัน เจ้าน้องก็สิหนีป่าแล้ววะสิไปส่งปะสิไปส่งของ สิไปตำแก้วบองส่งลูกค้า ปลาหวานอันนี้ปลาบ่หวาน อันนี้ทอดออกมาละสีนี่เด้ออันนี้คือสวยงามมากทอดไฟอ่อน ลูกค้าสั่งไปขายน่ะขายสิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทก็ได้เด้อ ส้มปลาห่อตองจ้าสิบบาทจ้า ถอดก้างพร้อมเด้ ถอดก้างหายห่วง
ดูดไม่หรอวะ
เดี๋ยวไป พอกินพอ เบือกไหล กินเขาแล้วกับตบท้ายด้วยของหวานนะจ๊ะ ปลาวงเขาก็กินบ่เปลือง สองคนบ่เบิดเบิดแผ่นหนึ่ง ลวกผักได้สองหยด เท่าแล้วกินอาหารบ่เปลืองเอากินบ่ละยาน่ะ
เบื่อมาก
นั่นสั่นแล้วล่ะ เปรียงว่าพกติดตัวไปนำ
ลืมแล้ว
โอ้ ยาดีปานใดบ่กินมันก็บ่บ่เศร้าเด้ จะได้ไปวูบ ผุนของหวานน่ะมากคัก
อืม
เออ <laughs> อย่าเอาให้มันหมดพอกินเครื่องเดียวก็พอ
มีแห้งได้กิน
โอ้ยมันจะได้เบาหวานมาบวกอีกแห้งไล่ได้น่ะ
อืม
เอาละเอาซะไม่ต้องไปเสียดายมันหรอก
เจอกันเที่ยง
จานห้าลูกเอาดิเนี่ยมันเกิดอีก อ้อม
แก้ได้เอาเลย เปิดไหม เว้ย เปิดมีแล้วปะ
เรียบร้อยไปหนึ่งต้นนะจ๊ะ โอ้ยคันบ่ ยากเวียกเนาะลกหญ้าเนาะ ลกเอาไหม
บึกบ่ได้ โอ้
เอามันหยัง อยู่น้ำหินมันก็มันก็เกิดได้จังเว้ย แปลกมันงามเลยอันนี้กินได้ป่ะเนี่ย สิตัดทิ้ง
ไม่เอา
ฮะ
ฉันทิ้งได้ยัง
เอา ก็สิบ่งาม ลูกหลานเบิ่งเด็กหน่อยสมัยใหม่บ่รู้ นี่สองต้น นี่หยัง
ไปไสแม่ก็ต้องมีของฝากให้แม่อยู่แล้วครับ
โอ้ยอย่าฝากดูหลายมันเปลืองเงิน มันเคยไปก็ยังกินนะ
ตายไปก็เอาไปนำบ่ได้อย่าไปซีเรียส
มันบ่มีให้ตาย ของแพงหรือของถูก
ก็ แพงอยู่เดะ
ที่หอนี่ใช่ปะ อยู่โรงนี่วะ
เซเว่นก็มีขายแหม
บ่
เขามีตู้อบเหรอแหมเซเว่น ก้อนละยี่สิบบาทแต่ว่าคัน แต่ว่าคันของ K ของ เค เอฟ ซี สิก้อนละยี่สิบสองบาท
โอ้ บอกไว้อย่ามาลกทิม ต้นมะขี้โพน
หมากขี้โพนเป็นจั่งใด
ในแดงๆอยู่ในป่า อ๋อก็มีผักบุ้งนะ
มีแต่ไหนเนี่ย
ต้นไม้บ่ทันละแล้วคักอยู่ฟ้าวมาส่งของก่อนพี่น้อง ฟ้าวมาส่งของสิเบิดเวลาก่อน มาเบิ่งบ้านให้คุณป้า เพื่อมีขโมยขโจรมาจอบเบิ่ง ส่งของแล้วเลยมาจอบเบิ่ง แล้วก็สิเบิ่งเฮือนให้ป้าแล้วก็สิกลับบ้าน ไปเอาหลานก่อนหลานไห้ว่าซั่น ฉีดวัคซีนมาใหม่ให้ บริเวณบ้านคุณป้า รอบๆบ้าน แต่มีความผิดปกติอยู่หน่อยนึง มีกุญแจเสียบคา ตกใจเบิดว่ามันหมอไส้เหียแล้วยังยังอยู่ โอ้ยเห็ดพี่น้องเห็ด เห็ดขาวอกลูกอากลากอยู่พุ่นน่ะบ่มีคนอยู่ มึงดูเห็ดตะปุ เห็ดตะปุกินได้เด้นี่ อืม โอ้ยเอาไปแกง เอาไปแกงกิน เห็ดตะปุ เห็ดตะปุนะจ๊ะเห็ดตะปุ ขาวออกลากอยู่พุ่น แต่ดอกใหญ่ เออ เห็ดตะปุตะเกากินอยู่เอาไปเอ้อใส่หัวเห็ดหัวหญ้า แต่เห็ดหัวหญ้าว่ามีแล้วคุมื้อดับเจ๊กไปแล้ว เออเห็ดตะปุไหม ได้หมอใหญ่นึงหมดเลยนี่ โอ้ดอกเฮากระปั่นกระปั่นเลย เห็ดตะปุเห็ดตะปุ กินได้กินได้ ตะกี้เคยกินอยู่แต่ว่าคุมื้อนี่เขาเจ้าบ่ค่อยนิยมละ อืม หญ้าขึ้นยาวอีกแล้ว เป็นหน้าที่ของเดาฟ้าแล้วนี่ ขายเด้อบ้านคุณป้ายังขายอยู่เด้อ เบิ่งบริเวณรอบๆรถเพิ่นมีสนามหญ้าพร้อมที่ดินกว้างขวาง ยังขายคือเก่าเด้อ ผู้ใดสนใจติดต่อ คุณป้าเพิ่นได้โดยตรงหรือว่า ผ่านยายซ่าก็ได้เด้อ มีสวนรถ คุณป้าเพิ่นมักสะอาด บริเวณบ้านเพิ่นงามสวยงาม รั้วรอบขอบชิด มีไม้ปลูกไม้ประดับไม้กินได้มีเบิดคุณป้าเพิ่นมักปลูก มักสะอาดพร้อม ขายนะจ๊ะ ยังขายอยู่เด้อ บ้านเบิ่นบ่ได้มีปัญหาหยังแต่ว่า คนบ่อยากอยู่ เพิ่นสิอพยพไปอยู่กับ ลูกกับผัวเพิ่นอยู่กรุงเทพกรุงไทย ซึ่งบ้านหลังนี้ซื้อไว้ สิมาอยู่แค่เดือนละสองเที่ย เดือนละสองมื้อ มีโรงรถมีหยังจบเจีย สะอาดสะอาดนะจ๊ะคุณป้าเพิ่นมักสะอาด มีสนามหญ้า มีต้นมะม่วงกินได้ วินโดว์สดซิ่งมาขึ้นเอาอยู่ มะม่วงมะมี่โอ้มีหำมะมี่ครับจ้ะ เอาไปตำเมียงนะเพียง ตะไคร้ตะเคยคุณป้าเพิ่นมักปลูกนะจ๊ะ มืออึดอยากอึดกิน ผักบุ้งก็มีงามคักผักบุ้งก็ได้ มีบ่ เห็นหำมักมี่ละ โอ้ เน่า โอ้ยหำมักมี่หลายต้น เอาไปกินเมียงแล้วเพียง นี่คือหำหมักมี่นะจ๊ะหำหมักมี่ เอาไปกินเมียงเอาไปกินเมียง มันหลายอยู่ หำหมักมี่นี่มันบ่เป็นหมากเด้อมันเป็นหำ เอาไปกินเมียงก็เด้อก็เด้อ โอ้ยมันหลายเลย ปลูกก็งามไปสู่อันสู่แนว เลยซี่หำละ หำมักมีนะจ๊ะเอาไปกินเมี่ยงเอาไปกินเมี่ยง มีอีกบ่ เดี๋ยวพ่อจะเต่าอยากนำ โอ้ยเน่าบ่ละ หลายอยู่เน่า มันเกิดขึ้นได้มันก็บ่ใหญ่แล้วมันบ่เป็นหมาก นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะหำหมักมีนะจ๊ะ ง่วงหน่อยซ้ำซะอยู่บ้านนี่ คุณป้าไม่อยู่ไม่มีใครกินเลย โอ้ ม่วงหน้าฝนก็เป็นจังซี่ล่ะ พูดล่ะ หมกกล้วยก็มีหมกกล้วยก็มีนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้ตะไคร้ก่อนนี่ อันนี้คือทางหลังบ้านเพิ่นเด้อมีโรงรถจอดรถ รถก็ขี่มือเดือนละสองมือ จอดไว้ซื่อๆ สนใจขายได้เด้อขายอยู่เด้อ ที่ดินกว้างขวางค่ะที่ดินกว้างขวาง เบิ่งดูน่ะ บ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์หลาย เห็ดก็เกิดเพราะเห็ด ขาวอักหลาก มันเบิ่งความเรียบร้อยแล้วเราจะกลับบ้านกัน เห็ดได้หนึ่งขาวๆไม่หยังเด้อดิเด้อ อันนี้คือ สถานที่บ้านเพิ่นเด้อผู้ใดสนใจเดี๋ยวจะสาทิมเบอร์ไว้ ใต้คลิปนะจ๊ะ อันนี้ก็ปลูกบัวปลูกอันนั้น ผักกระจอง ทางนั้นปลูกบัวนะจ๊ะร่มรื่นค่ะร่มรื่น มีมะขามยักษ์ด้วย เบิ่งแล้วกลับบ้านแล้วบัดนี้ ไปซอยงาน ไปเตาไปเอาหลานก่อน เอาไว้นี่ละครับมึงมี
มามาพี่มาพี่
ส่งของแล้วล่ะเยี่ยมบ้านคุณป้าแล้วล่ะเขาจะไป ซื้อสมุดเพื่อจะไป แจกเด็กน้อยทำบุญกัน
นี่ค่ะ
มีส่วนลดจะบ่ทำบุญนี่
มีค่ะ
มีค่ะ <laughs>
ใส่ถุงนะคะใส่ถุงให้ค่ะแถมถุง
โอ้ย
บ่ลดแต่ว่าแถมบ่
อย่างหนาเลยนะจ๊ะอันนี้เพิ่นแนะนำ
เอาเอาเอาอะไรเพิ่มไหมดินสอ
เอาเอาเอาเดี๋ยวเขาจะจัดเป็นชุดนะคะมื้อนี้ เด็กน้อยยี่สิบหกคนคู่สี่คนพะโล่งคนหนึ่งแม่บ้านคนหนึ่ง อ่ะ บ่มีถุงย่อยเนาะ ถุงย่อยแม่ค้าต้องไปซื้อเองบ่
สิจัดเป็นชุดแล้วบ่ค่ะ
ว่าที่จันชุดแต่ว่าร้านเจ้ามันบ่ครบก็จะไปซื้อร้านอื่นใส่อันนี้อันนี้ยี่สิบหกแล้วบ่ เอาอันนั้นแม่เอาอันนั้นแม่เอากบแม่กบกบกบแม่
เอาได้อันนี้บอก
กบแม่ สอเอาเป็นกล่องเอาเป็นกล่อง
เอาเป็นกล่องอันนี้เนาะ
นี่มันนี่มันนี่มันนี่นั่น
อันนี้บอก
เออ
นี่บอก
เออ
นี่
กบสองแผกน่ะ ถ้ามันเหลือเขาก็จะแถมเออ
กบด้วย กบนี้จะเหลือแน่นอน
เหลือเขาก็ใช้สองอัน
สอง
เอาให้มันครบยี่สิบหกก็พอเด้ออันกล้องนึงไม่ใช่อัน
สี่ ตอนนึงมีสิบสอง
สองอันก็บ่เหลือแหลกเลยบ่แม่ มึงดูเก็บให้เก็บให้
อยากขาย
โอ้ย สิบสองยี่สิบสี่เอาสามอันสามอันเออ
สองอันบอกยี่สิบสี่เอาสามอันนี่เหลือ
เออที่เหลือก็สิให้คุณครูไว้ถ้าแจกนักเรียนผู้ขาดแคลนก็ได้ ยังอีกเฮาได้สอ
ได้ยัง
ได้กบ
สีเดสีเด สีเด
สีนะบอก
สีเดี๋ยวงบบานไป เฮาได้ยังอีกกบยังปากกาเฮาไปซื้อของใหม่ใส่เนาะ ยังอีกวะ ยังลบเด้ยังลบเด้
ยางลบยางลบหมดจ้า
เอาอีกแล้ว เป็นนังสัน
มือนั้นเพิ่นมาสอบเลย
เนาะหาไหมเพราะมันจะขายได้หัน
มันบ่ครบเลย อยากขายอยากขาย
เอาฝากไง ไปว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ
เขาบอก
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
ไกลจังเลยด่านเมก
เอาก็เฮาก็อยากไปมองที่ขาดแคลนเนาะ
ดินสอแบบนี้มันมี พี่โซว่าเหมือนสอบนี้
เออยังลบ ให้ครบ
นะคะจำไม่ได้
โอ้ย หาหาหาบ่เฝ้าดอก
ไม่หมดแล้วค่ะ
ยางลบมันจะมีแบบนี้เด้
แบบเป็นชุดคือกันกับกบมันบ่มีบ่
มึงเด้อ มันจะเป็นยาวๆไหม
เอามาเบิ่งดู
เอามันเหลืออยู่บ่
นี่เลือกเป็นนี่เหรียญบ่
เหรียญยัง
ยางลบนี่เหรียญนี่เด้เนี่ย สองสี่หกแปดจับกันนะ
โอ้หลายอันอยู่
เออพี่เหรียญใดเนี่ย จ้าเอาอยู่
เรียกอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวขายของแป๊บเดียวค่ะ
ครบบ่แน่มีแต่อัน
สอง
อันละแปดบ่
สองสี่หกแปด สิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
แปดสิบแปด มีแต่แบบ
หมดบ่
อันแบบนี้แบบยาว
คือแปลกประหลาดแต่ว่า
แต่ประหลาด
ใส่มึงดู
อันนี้มันยัง
มันลบเป็นบ่ล่ะมันสิมันสิว่าขนมมันสิไปกินแล้ว เบิ่งดูพี่น้อง ยางลบสมัยใหม่
สมัยใหม่เนาะคือขนมหมากเลยนะพี่เนาะ
ฮะได้อันละสามสี่แพ็คบ่
เท่าไหร่เนี่ยน่ะ
สิบแปดชิ้นจ้า
สิบแปดเอานี่ใส่บ่เก้ายี่สิบ
เอานี้ไส้ก็ได้ค่ะค่ะกันไป
นี่ก็ได้จ้ะ
บ่บ่เอาเป็นชุดจะไปจัดเอาไหม
มันมัน
หาเบิ่งดูก็จะเจ้าแซมกันไว้
เบิร์ดเอียวอีลีบริแซมบริสมันละ
มันแม่นยางลบเขาสิว่าขนมได้นี่
อยากลบ
แม่นบ่
เมน
โอ้ยอย่าซากันยังว่าขนมเลยนี่ วิแหนกินแหนกินแล้วแล้ว มึงดู ยางลบสมัยใหม่ว่าซ่าน อีหยังสิว่าได้เนาะ
ก็ออกไปเป็นแฟนแบบนี้ค่ะ
สรุปแม่ค้าไม่มีอันขายให้
ได้แค่นี้
ห้ามขาดห้ามเกินเด้
จ้ะ
ถ้าจะเจ้าต้องรับผิดชอบ
หกร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
โอ้ลดแล้ว
ลดแล้วค่ะ
<laughs> แถมถุงยางอีกด้วย <laughs>
ยางอีกด้วยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวยายซาสิแพ็คแล้วก็ไล่สดหมูแรง
นี่นี่นี่ ทุ่งอันนี้
อันยังวันยังวันละกำหนดมือเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าสนใจก็ไปเดี๋ยวสิบอกมือก็ได้
ใส่
เดี๋ยวสิลงเฟซอยู่ดอก ไปกินก๋วยเตี๋ยวไหม
เป็นก๋วยเตี๋ยว ท่านนายกก็สิไปยืนวันอาทิตย์แน่
อุ้ยวันอาทิตย์จังไหนสิไปนักเรียนเนาะ
เอาบ่
เฮ้ย
ให้นักเรียนนะว่าได้ให้
ให้นักเรียนก็ต้องวันราชการตัวเนาะ
เอาอันนี้
วันจันทร์ เออพอดีนี่แทบเอาแถมทุ่งแถมนี่แล้วแน่แพ็คหนึ่งให้แล้วทำบุญได้นี่ทำบุญได้นี่
บ่
แมนแพ็คหนึ่งเขาเอาเอาเอาไปกัน
<laughs> ทำบุญ่แพ็คหนึ่ง
นี นี่ไงเอาแพ็คหนึ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จากร้านนั้นบ่พอเฮามาร้านที่สองค่ะมาร้านที่สองมีปากกา สมุดเพิ่มสมุดอีกเพราะว่าสมุดมันน้อยปวด เพิ่มไม้บรรทัดเข้าไป เพิ่มปากกาเข้าไป งบเฮาบานไปกะยามัน อย่ามันขาดเด้อ มันสิขาดมาซื้ออีก <laughs>
จ้าบ่ขาดจ้าพอดีจ้ะ ยี่สิบหกก็ยี่สิบหก
มีไม้บรรทัดนะจ๊ะสมุดยางลบซื้อเพิ่มเติม ร้านนั้นบ่พอ โอเคบ่ คิดคิดงั้นละจ้ะ
สี
อยากได้กระเป๋าน้ำอยู่แต่ราคามันหนัก กระเป๋าใส่ให้เด็กหน่อยเนาะ
ยี่สิบหกอันบอกตรงนี้คือราคาพิเศษให้
อยากได้กระเป๋าค่ะขาดงบขาดงบ ผู้ใด อยากซื้อกระเป๋าให้เด็กหน่อยมาเด้องบยายสาเบิดแล้ว อยากได้กระเป๋าแบบนี้นะใส่ให้เด็กหน่อย งามๆนี่นะหิวไปนะ คือสิงาม มีตะกร้อมีฟุตบอลบ่ เอาไปก็ดีกันเด้เนาะ เดี๋ยวเราไปหางบมาอีกก่อน กลับบ้าน คันเทีย มีเพื่อนๆมาสนับสนุนเดี๋ยวเราจังมาซื้อ ตะกร้อให้เล็กน้อย ตะกร้อมีฟุตบอลนะจ๊ะข้างบน เขาเบิ่งซื้องบเขามันน้อย เดี๋ยวเขาจะกลับมาซื้อใหม่เดี๋ยวเขาไปแพ็คของก่อน อะไรสมมติสองเล่มละปากกา ไม้บรรทัดยางลบเอียงเรียบร้อย หิวบ่ไหวไปส่ง
ค่ะ
เอาไปน้ำเอาเอาให้เบิดคันเอานั่น
เอาให้เบิร์ดต้องเอาให้เบิร์ดไปส่ง
ค่ะ
เอ้ยผู้งามเสีย
ลูกค้านั่นสันใหญ่อุ้แม่ค้านั่นสันใหญ่อยู่แล้ว
โอ้ย เออยายซาก็สิได้เงีย
ไปค่ะ
ผู้นั้นสิได้ของ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณที่บริจาคถุงแพ็คหนึ่งจ้า
ค่ะถุงแพ็คหนึ่งนะคะร่วมร่วมทำบุญ
<laughs> ไปซื้อชุดนักไอ้ชุดชุด ชุดสิไปแจกเล็กน้อยอันนี้ชุดเครื่องเขียนบ่เป็นชุดนักเรียน
คือบ่ซื้อแจกข่อยแหน่สุดว่ำกับอันเกือบขาวเห็นไหม
เจ้าสิไปเรียนบ่
บ่ข่อยสิแล่นออกกำลังกายยามมื้อเช้าเห็นไหมยายยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
<laughs> เจ้าเจ้ายางกับกล้วยก็ว่าแห้งแล้ว
บ่แล่นยองๆๆข่อยว่า
ขณะนี้ยังจะเป็นอาหารแรงแล้วเฮาได้แมงครับมา ไม่ใช่สู้แกะ
แม่สิไปลวกกินหน้าบ่อันน่ะว่าให้ลวกบ่ลวกกินกับกล้วยบังคับ
แมงครับ
ใช่
โอ้ยก็บ่แล้วกันนี่เด้สิเอาไปหน้าดอกอัดสั้นนั่น
นะจ๊ะ
โอ้ย
แกะปีกออก พร้อมที่จะตำ
ลวกใส่ไปลวกน่ะแม่อิหยัง
ได้ป่ะ
โอ้ไม่เห็นเขาเด
ได้มักม่วงก็ป่ะ
้
ได้
ได้อยู่รถพุ่น
คนทั้งรถทั้งลงมาอยู่อืม
โอ้เรียบร้อยมั้ยบ่ อุปกรณ์เฮาอหย่างก็ก้อยไหมครับบอกเขาอื่น
อืม
ตามแม่ครับ
แสดงว่าลาบเด้ล่ะ
ลาบบ่ ลาบหรือก้อย
ลาบเพิ่นว่าบ่ต้องใส่
กระลาบลานใส่หัวหัว
จักเฮ็ดให้กินรวด
อืม
เฮ็ดบ่เป็น
<laughs> อะไรกินรถ <laughs> เคยแต่เล่นแค่แต่เอาปีกมันไปเสียบติบเข่าเนาะ
แม่นเอ็ดคัปเตอร์เป็นตัวเพิ่นว่า
เออ
เอาใส่มากันแอปเปิล
สองผัวเมียว่ากันปอกเปลือกก่อนปอกเปลือกมันก่อน
ไปบ่ได้แล้วสมมุติไปเคาะ
แต่น้ำพัดสะ
ได้คักบ่ปลาก็ได้
ปลาก็ได้ครับ
ดังไฟจีนังเข้มเลย
มีไม้เรียนไม่รอบสามรอบอยู่ตั้งมือ
นะ
ไปยังไหม
ว่า
แล้วแล้วตำแม่งครับ วิธีการทำไปเบิ่งในช่องอ้ายใหม่ครับผมเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อยไหลไปว่าไร จำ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 
อืมเดี๋ยวกันนะ
เออเอาลงไป
อืม
ตาย
โอ้ยาว
เป็นไง
มาเฮ้ยมา
เจ้าแม่ไม่กินหรอก
มามา
อ้าว
ทำมือ
คักวะ
มามามา
คักวะยายสู้
อ้าวรสชาติเป็นไงบ้าง
แซ่บอยู่
อ้าว
ใส่เส้นม่วง
เอาอีกเลย
ไป ม่วง
โอ้ยอายเรื่องยา
มา
รสชาติเป็นไงบ้าง
หมกม่วง
อ้าว
อ่ะพ่อใหญ่อย่ากินหลายเด้อเก็บท้องเก็บใส่ง่ายอีกเด้อเจ้า
ใครว่าบ่ให้มันจับหลาย
ยังจะได้ดอกแคบบ่
แกนแกนแกน สุดยอด
ถ้าบ่ลวกก็ให้ลวกให้ลวก
โอ้ยลวกเลย
โอ้ยจริงๆยกแก้สดตัว